สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอํานวยพรไปรยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการกัวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการกัวซึ่งตรงกับวันที่15กันยายน2564ความว่าพระนักท่านนายโฮเซดานิเอลอเตกาซาอาเบดราประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการกักกรุงมานาัว ในโอกาสวันเอกราชของสาธ,ธารณรัฐนิการากัวข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพารณามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวนิการากัวพระประมาพิไทยมหาวชิราลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยรัษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตภกผาสุของคมนตรี ร่วมกับมูลนลิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบและติดตามสถานการณ์การแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีมีผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานสถานการณ์จากนั้นองคมนตรีและคณะ เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่หอประชุมเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบพร้อมทั้งได้เชิญพระราชกระแสทรงห่งญยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยและครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยและผู้ได้รับผลกระทบ รวมถึงเจ้าหน้าที่ให้รับทราบจากนั้นลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภ,ภัยในพื้นที่จนน 8, ํานวนแปดครอบครัวและในพื้นที่ตําบลบ้านทามอสีมหาโพธิแปดครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดจากโควิด -19 ตลอดจนพูดคุยให้กําลังใจการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหาการุณาทิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จังหวัดปราจินบุรีได้รับอิทธิพลจากร่องลมมรสุมทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องตั้งแต่วันที่27สิงหาคม2564โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอกบินบุรีซึ่งเป็นเส้นทางการไหลของน้ำแควหนุมานกับแควพระปรงที่ไหลามารวมกันเป็นต้นแม่น้ำปราจินบุรีส่งผลกระทบต่อราษฎรในพื้นที่5อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมืองปราจินบุรีอำเภอกบินบุรีอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอนาดีและอำเภอประจันตคามรวม18ตำบล99หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบ1,330ครัวเรือนทั้งนี้องคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการแก้ไขสถานการณ์การเกิดภัยธรรมชาติต่างๆไปกล่าวในที่ประชุมเพื่อให้หน่วยงานต่างๆน้อมนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขสถานการณ์ต่อไป และขอบคุณส่วนราชการต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนที่ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยพร้อมทั้งเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาเป็นการเร่งด่วนต่อไปด้วยแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หวัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโด,ดกระหม่อมให้องค์คมนตรีร่วมกับมูล,ลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบร,รมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเพชรบูร์ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรง่วงใยรัษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูร์ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลรเอกพงเทพหนูเทพองคอมอนตรีร่วมกับมูล,ลนิธิราชประชานุุคราะห์ในพระบรมราชูป,ปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และติดตามสถานการณ์การแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานสถานการณ์ต่อจากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูล,ลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูป,ปถมัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน2,430ถุงไปมอบแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัย ณหกประชุมที่ว่าการอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบในโอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสะทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยและครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยและที่ได้รับผลกระทบรวมถึงเจ้าหน้าที่ให้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอล,ลมศั์จำนวนห้าครอบครัวตลอดจนพูดคุยให้กำลังใจราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหาการุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้จังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับอิทธิพลจากร่องลมมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเลย ตั้งแต่วันที่8กันยายน2564ส่งผลให้น้ำไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนสิ่งสาธารณประโยชน์ถนนพื้นที่การเกษตรเสียหายใน2อำเภอคืออำเภอลมเก่าและอำเภอลมศักด์รวม10ตำบล51หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบ2,430ครัวเรือนทั้งนี้องคมนตรีได้น้อนมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวในที่ประชุมเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขสถานการณ์ และขอบคุณส่วนราชการต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนที่ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ได้กำชับให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องและเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรเครื่องมือเครื่องจักรสำหรับเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ทันการ เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาเป็นการเร่งด่วนให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกปติต่อไปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสบนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโครโครโนา2019วันนี้ที่อาคารเฉลิมพระเก 80, ียรติ80พรรษาบริเวณศสารากลางจังหวัดสตูลน,นเอกรัตวีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีมอบหน้ากากอนามัยของมูล,ลนิธิราชประชานุเคราะในพระบรมราชูปถมัมภ์โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา2019จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำหน้ากากอนามัยไปมอบแก่ประชาชนที่มีฐานะยากจนและขาดแคลนในจังหวัดสตูลจำนวน2,880กล่องกล่องละ50ชิ้นรวมทั้งสิ้น144,000ชิ้น โดยมอบให้เหล่ากาชาติจังหวัดสตูลสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสตูลและอำเภอต่างๆในจังหวัดอาทิอำเภอละงูอำเภอท่าแพอำเภอทุ่งกว้าอำเภอควนโดนอำเภอควนการหลงและอำเภอมะมังจากนั้นจะนำไปมอบให้แก่ประชาชนที่ยากจนเพื่อน,นำไปใช้ป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ต่อไป สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัวร,รัตดยราชนารีพระราชทานวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซิโนโฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่องสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัวร,รัตดีราชนารีองค์ประธานราชวิทยลาลัยจุฬาภรณ์องค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอ,อสวและองค์ประธานกรรมการมูลนิธิพัทร,รมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถมัมภ์ โปรดให้หน่วยแพทย์พอ,อสวอให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายแพทย์สาธรารณสุขจังหวัดสงขลาตรวจเยี่ยมและติดตามการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างขวัตรวรตตดรยราชนารีที่พระราชทานให้แก่จังหวัดสงขลาเพื่อฉีดให้แก่กลุ่มผู้พิการผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงพระพิสุสง์ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดวัคซีนได้จังหวัดสงขลาจัดฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่คนพิการเป็นกลุ่มเป้าหมายแรกระหว่างวันที่9ถึง17กันยายน2564ที่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนหรือจุดบริการที่โรงพยาบาลกำหนด และในวันนี้ได้ฉีดพร้อมกันใน3อำเภอรประกอบด้วยอำเภอเมืองสงขลาจำนวน340รายอำเภอสะเดา230รายและอำเภอสะบ้าย้อย160รายและวันนี้หน่วยแพทย์อา,าสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอ,อสาบจังหวัดชัยภูมิออกปฏิบัติงานบริการฉีดวัคซีนิโนฟาร,ร์มพระราชทานใน3อำเภอคืออำเภอบําเร็ดนรงค์อํเภรรอมเ,ภเมืองชัยภูมิและอํเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้ออกให้บริการวัคซีนซิโนโฟาร์มพระราชทานแก่พระสงฆ์ประชาชนกลุ่มเปราะบางและผู้ป่วยติดบ,บ้านติดเตียงผู้พิการนอกจากนี้ยังออกให้บริการวัคซีนพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางเชิงรุกในพื้นที่ตำบลในเมืองตำบลน,นาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิตำบลบ้านบัวและตำบลโนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์อีกด้วยซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยการฉีดวัคซีนนี้จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันแก่ตนเองครอบครัวและหมู่บ้านชุมชนต่อไป ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ,อาสาวอร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาโรงพยาบาลมหาราชนาครราชสีมาโรงพยาบาลเทพร,รัตน์นครราชสีมาโรงพยาบาลประทายอาสาสมัครพอสวภาคีเครือข่ายจิตอาสาอ,าาาาอ,าาอาสมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานที่นโนฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย และให้บริการเชิงรุกวัคซีนซิโนโฟาร์มที่บ้านแก่ผู้ป่วยติดบ,บ้านติดเตียงผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางกลุ่มได้โอกาสและผู้ที่ไม่สามารถเดินทางม,มารับบริการฉีดวัคซีนที่หน่วยบริการวัคซีนได้ทั้งนี้ได้มอบอยาชุดพระราชทานและชุดยังชีพจากสํนักงานเหล่ากาชาดอีกด้วยจบข่าวในพระราชสํนักประจํวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ